หลายท่านที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ หมอขอพูดเลยตั้งแต่ต้นนะว่า คลิปนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ แต่จะพูดเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของคุณมิน พีชญา เมื่อประมาณกลางเดือนกันยาที่ผ่านมา มาฟังกันดูว่าคุณมิน พีชญาพูดเรื่องอะไร สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ มาวันนี้เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมิน พีชญาที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อประมาณกลางเดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะ เรื่องราวมันเป็นยังไง เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งไหม ขอบอกเลยว่าไม่เกี่ยวข้องนะ แต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวมันเกี่ยวข้องกับโรคบางโรคที่จะเกิดขึ้น หัวข้อนี่คือว่าเสี่ยงซึมเศร้า เพราะเอาสิ่งนี้ไม่ออก มีน มีน พีชญาเขาป่วยเป็นอะไร ทำไมถึงเอาสิ่งนี้ไม่ออกอ่ะ มาดูกัน เริ่มเลยก็คือคุณมีนเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า เวลาจะแสดงละครแสดงหนังเนี่ยผู้ใหญ่ในกองก็บอกว่าเวลาเราเข้ามาในกองถ่ายเนี่ยนะจะต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นๆเลย คือเรียกได้ว่าลงมาจากรถเนี่ยต้องกลายเป็นตัวละครละครนั้นเลย เขาเรียกว่า method acting อ่า หลายท่านเคยได้ยินไหม method acting คืออะไร อ่า method acting เนี่ยเขาบอกว่าคุณมีนบอกว่าพอถ่ายทีเซอร์เนี่ยจมดิ่งเข้าไปในตัวละครนั้นเนี่ยร้องไห้ไม่หยุด ผู้กำกับสั่งให้ cut แล้วบอกว่าหลัง cut แล้วยังร้องไห้ไม่หยุด ร้องไห้ต่อเนื่องกันเป็นหนึ่งนาที อินกับตัวละครมาก ผู้กำกับคุณเหมียวประวันรัตน์ต้องมาบอกว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ เพราะถ้าสมมติว่าคุณไปอินกับตัวละครมากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวจะสลัดสิ่งนั้นไม่ออก แล้วมันจะไม่ดีกับการแสดงของตัวเองด้วย และจะไม่ดีกับคนรอบข้างด้วยนะ คุณมิน พีชญาก็บอกว่า แต่เขาสลัดไม่ออกจริงๆ และมันทำให้เกิดร่างกายเนี่ยมีการสะสมความเครียด กลายเป็นฝีตรงบริเวณกึ่งกลางหน้าอกเป็นฝีก้อนใหญ่เลยนะ ซึ่งแกบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความเครียดในการแสดงละครของแก หรืออินในบทละครที่เป็น method acting นั้น method acting คืออะไรอ่าคืออะไร ทำไมถึงได้ส่งผลกับนักแสดงขนาดนั้น มาดูกัน method acting คืออะไร คือการแสดงที่ไม่ได้แสดง อ๋อ เป็นการที่ดำดิ่งกลายเป็นตัวละครนั้นๆจริงๆ ทั้งในนอกจอและในจอนะ ซึ่งเป็นการดึงเอา emotional memory คือดึงความทรงจำทางอารมณ์นั้นๆ ของตัวละครนั้นๆ และให้กลายเป็นตัวละครนั้นนะ เขาบอกว่าวิธีการ method acting เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเคยเรียกว่า the method นำมาจากครูที่สอนการแสดงละครบัลเล่ต์นะ ชาวรัสเซียนะ แล้วเอามาพัฒนาเป็น method acting โดยครูการแสดงชาวสหรัฐที่ชื่อว่าลีสแตนเบิร์กนะ มีดาราหลายคนเข้ามาเรียนเลย ไม่ว่าจะเป็นอัลปาชิโน ดัสตินฮอฟแมน แองเจลิน่าแองเจลิน่าโจอีสการ์เลตโจฮันสันนะ พวกนี้เป็นนักแสดงสาย method acting ทั้งนั้นนะ แต่เขาบอกว่าวิธีการเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่ง คือเขาบอกว่าวิธีการของ The Method เนี่ยหรือวิธีการดั้งเดิมเนี่ยใช้อารมณ์หรือความทรงจำ ของผู้แสดง แต่ ลีสแตนเบิร์กเนี่ยเขาบอกว่านักแสดงที่เติบโตมาในกรุงนิวยอร์กเนี่ยจะไปรู้ว่าคนที่เป็นชาวไร่เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงได้ยังไง เขาเลยบอกว่าก่อนที่คุณจะแสดงเนี่ยคุณต้องไปเป็นชาวไร่ซะก่อนอ่ามันก็เลยกลายเป็นว่ามีนักแสดงหลายคนจะแสดงเป็นผู้พิการใช่ปะ ก็พยายามกลายเป็นผู้พิการซะก่อน จะได้รู้สึกว่าความเป็นผู้พิการเนี่ยเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างว่า ขาขาดพิการสองข้างต้องใช้รถเข็นใช่ไหม เขาก็ต้องไปใช้รถเข็นเลยตลอดหนึ่งเดือนเลย เพื่อให้ซึมซับวิธีการใช้รถเข็นว่าจะเป็นอย่างไรนะ แต่ method acting เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียคือมันแสดงแล้วสมบทบาทก็จริง นักแสดงสามารถโอ้ได้รางวัลออสการ์ได้รางวัลลูกโลกทองคำแต่บางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในจิตใจของคนคนนั้นของนักแสดงคนนั้นเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันฝังอยู่ใน memory ของคนคนนั้น และบางคนไม่สามารถสลัดเอาสิ่งนั้นออกไปได้ทำให้หมอนึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะ <laughs> หลายท่านเคยอ่านไหมนักรักโลกมายานี่หมอชอบอ่านมากเลยนะ เพราะว่าพี่สาวหมออ่านหมอก็เลยอ่านด้วยนะ เป็นการ์ตูนที่สนุกมากนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อหน้ากากแก้วใช่ไหม นักรักโลกมายาเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องของ เด็กที่ชื่อว่ามายะ เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบการแสดงละครมากๆนะกับอีกคนหนึ่งชื่ออายุมิอายุมินี่เป็นลูกของนักแสดงสองคนนี้พยายามแข่งกันเพื่อให้ได้บทนางฟ้าสีแดง <laughs> หลายท่านคงพอจะจำได้นะ แล้วมันสนุกมากเลย คือการแสดงของแต่ละคนเนี่ยสมบทบาทมากๆ แล้วมีตอนตอนหนึ่งเนี่ย ที่หมอชอบมากเลยคือเป็นการแสดงของมายะ ซึ่งแสดงอยู่คนเดียวบนเวที แต่ทำให้ทั้งฮอลล์เนี่ยคิดว่ามีการแสดงของคนหลายๆ คนอยู่บนเวทีได้ แต่เขาแสดงคนเดียวนะ อันนี้สนุกมากๆนะ พออ่านเรื่อง method acting เนี่ยก็เลยนึกถึงเรื่องนักรักโลกมายาหรือหน้ากากแก้วขึ้นมาอ่ะ นักแสดงสาย method acting มีใครบ้าง หลายท่านรู้จักแน่นอนเลย คือมาร์ลอนแบรนโดใช่ไหมใน Godfather อัลปาชิโนนะใน Godfather เหมือนกันนะดัสตินฮอฟแมนใน Rain Man ใช่ไหมโรเบิร์ตเดนิโรเห็นไหมเป็นนักแสดงชื่อดังทั้งนั้นเลยนะ พวกนี้เป็นนักแสดงสาย method acting ทั้งนั้น พวกนี้จะแสดงสมบทบาทมากๆ เราเห็นเราก็ชอบบอกโอ้โหเล่นยิ่งกว่าเป็นนักแสดงจริงๆซะอีก เพราะว่าเหมือนกับคนดูได้ดูว่าคนนี้ไม่ใช่นักแสดงแล้ว แต่เป็นคนที่สวมบทบาทนั้นจริงๆ แต่อย่างที่บอกนักแสดงบางคนก็ไม่สามารถสลัด method acting ออกไปจากตัวเองได้ เช่นจิมแคร์รี จิมแคร์รีเนี่ย หลายคนคงเห็นแล้วว่าเวลาเขาเล่นหนังเนี่ยเขาก็แทบจะเหมือนคนที่บ้าอยู่แล้วนึกออกใช่ป่ะคือมันเป็นการแสดงตลกที่มันเกินจริงอะ แต่พอเขาไปเล่นหนังที่ชื่อว่า Man on the Moon โดยสวมบทบาทเป็นแอนดี้คอฟแมนแอนดี้คอฟแมนเนี่ยเป็นนักแสดงตลกที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วมีความบ้าบิดมากๆแล้วจิมแคร์รีเนี่ยไปสวมบทบาทนั้นและไม่สามารถสลัดบทบาทนั้นออกไปได้ตัวเองสับสนว่าตอนนี้ตัวเองเป็นจิมแคร์รีหรือว่าเป็นแอนดี้คอฟแมนกันแน่ กลายเป็นว่ามีสารคดีใน Netflix ที่พูดถึงจิม and แอนดี้เพราะหลังจากที่จิมแคร์รีเขาเล่น The Man on the Moon แล้วเนี่ยเขาไม่สามารถสลัดภาพ ตัวละครนั้นออกได้ทำให้เกิดภาวะ depression เป็นซึมเศร้าเป็น borderline personality disorder และเป็น เอ ดี เอช เอ ด้วย เป็นสภาวะจิตใจที่มีปัญหามากๆเลยตอนนี้หมอว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะแสดงละครหรือแสดงหนังได้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วและมีนักแสดงหลายคนในฮอลลีวูดเลยนะไปเรียนรู้ method acting แล้วเนี่ยไม่สามารถสวมบทบาทอื่นๆได้เลย คราวนี้ก็เป็นบทบาทของบอสมินใช่ไหมบอสมินจะสามารถสลัดบทบาทของตัวบอสออกได้ไหม หรือจริงๆแล้วมันคือการแสดงอย่างหนึ่ง อันนี้ท่านต้องไปติดตามกันดูนะ <laughs> ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบอสมินเนี่ยจะสามารถสลัดภาพของบอสออกไปได้ไหมหรือจริงๆแล้วมันคือการแสดงเหมือนกัน สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ